Test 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 โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียง สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง กับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับผม ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ที่ว่าวัดระฆังก็เพราะว่าไปเช็คมาแล้วนะครับ อันนี้กิ่งตาผมเช็คผมก็ว่าวัดระฆังล้านเปอร์เซ็นต์แหละครับ ไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าเป็นพระวัดระฆังนะครับเพราะว่ามีที่มาที่ไปดีนะครับองค์นี้นะครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนครับ แกะดูแป๊บหนึ่ง องค์นี้ไม่ไม่ค่อยได้ห้อยคอนะครับ เคยห้อยคออยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าพระผมสมเด็จผมก็มีอยู่ประมาณ เก่าๆก็ประมาณเกือบสิบองค์แล้วครับประมาณเจ็ดแปดองค์นี่นะครับที่พระเก่าๆที่พระมีที่มาดีนะครับจากครูบาอาจารย์ เช่าหาบูชาครับมากับครูบาอาจารย์บาง ครูบาอาจารย์ก็ให้มานะครับให้มาโดยที่ ทำงานให้ท่านหรือว่ามีสิ่งของ <laughs> แลกเปลี่ยนหรือว่า ท่านเมตตาครับถึงให้มาครับผม อย่างองค์นี้ครับ องค์นี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่น้อง องค์นี้ก็ได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับผมอยู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาทางกรุงเทพนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เป็นคนไม่ธรรมดานะครับผมคนพอมี เส้นมีสายนะครับใน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายคนนะครับ ที่ท่านให้มา ท่านบอกให้เก็บนะครับท่านว่าเป็นของดีผมก็เก็บไว้นะครับผม เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้เรียวสวยงามนะครับเป็นออกไม่ไม่อ้วนนะครับลำองค์ไม่อ้วนนะครับ องค์พระไม่อ้วนไม่ล่ำนะครับ เป็นออกคล้ายๆทรงกระบอกนะครับเป็นทรงกระบอก เกศจดซุ้มนะครับผมเกศสวยงามเกศแต่คดเกศจะคดนะครับเกศท่านจะคดไปทางขวามือเราหรือว่าซ้ายองค์พระนะครับ นะครับ ตรงฐานหนึ่งฐานสองฐานสองจะมี เส้นยิงมาตรงด้านซ้ายมือเรานะครับหรือว่าขวาองค์พระ เป็นเส้นวิ่งขึ้นมาอันนี้เกิดจากการ เกิดจากการกดแม่พิมพ์นะครับ กดแม่พิมพ์พระ ทุกองค์จะไม่เหมือนกันหมดหรอกครับพระแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกจะไม่เหมือนกันหมดทุกองค์เสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับการกด พิมพ์นะครับ กดแรงบางท่านก็จะกดแรงก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งเนื้อพระก็จะออกแน่น บางท่านก็ ประวัติของท่านครับเข้ามาดูเอานะครับผมผมไม่อยากจะอธิบาย สารยายไปเยอะนะครับกลัวจะผิดนะครับจะผิด บางท่านก็รู้ดีกว่าผมเยอะนะครับ ทางสายพระนี้ผมก็มีหน้าที่มาลงให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ เพราะว่าช่องจะไม่ได้ห่างหายนะครับถ้าห่างหายไปนานก็ กลัวพี่ๆเพื่อนลืมนะครับผม เป็นพระออกแก่น้ำมันตังอิ้วหน่อยนึงนะครับและปูนเปลือกหอยนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นะครับไหล่ ด้านซ้ายองค์พระก็จะแหว่งขึ้นก็จะยกขึ้นสูงๆกว่าไหล่ด้านขวาองค์พระนะครับ พระพักตร์หรือว่าหน้าใบหน้าของท่านก็ เหมือนคล้ายๆกับ ตั๊กแตนแหละครับ <laughs> ลำคอเขาจะ <coughs> ลำคอเขาจะยาวๆหน่อยนะครับผมลำคอยาว ด้านหลังก็จะมีรอยยุบรอยย่นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของพระที่มีอายุ เกือบสองร้อยปีนะครับร้อยกว่าปีนะครับผมอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับสมเด็จวัดระฆัง ต้องร้อยกว่าปีขึ้นอยู่แล้วนะครับ ส่องดูเนื้อในครับส่องดูเนื้อในท่านก่อน ดูเนื้อในก่อนสวยงามหรือเปล่า ไม่ปฏิเสธเลยครับความสวย สวยงามนะครับองค์นี้จะ คล้ายๆมีมวลสารของดินโอ้ยข้าวก้นบาตรนะครับ คล้ายๆมีข้าวก้นบาตรผสมด้วยนะครับผม ออกจะออกฉ่ำๆนะครับออกเหมือนฉ่ำๆเหมือน เหมือนกับเม็ดขนุนครับเม็ดคล้ายๆเม็ดขนุนผสมนะครับ สังเกตดูเม็ดขนุนไหมครับพี่น้อง จะออกมันๆออกนุ่มๆนวลตานะครับ นี่นะครับ พระองค์นี้นะครับ กล้องไม่ค่อยชัด นะครับเจดจดชุมเกตจดซุ้ม คราบน้ำว่านนะครับ คราบน้ำว่าน หรือว่า บางท่านก็เรียกปูนสุกปูนดิบนะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผม ซึ่งเกิดจากอายุการเวลานะครับเกิดจากการเวลาที่ผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับ ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนี้ครับ องค์พระมวลสารพระก็จะไม่ผสมประสานกันเป็นสม่ำเสมอเป็นโทนสีเดียวกันนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นพระถอดพิมพ์มานะครับ ถ้าเก่าได้อายุต้อง โทนสีจะไม่เหมือนกันนะครับโทนสีจะไม่เสมอกัน เป็นสีแดงอาจจะเป็นบางองค์ก็จะเป็นสีน้ำตาลสีออกเทาๆ สีขาวอมเหลืองนี่แล้วแล้วแต่ ตอนผสมมวลสารนะครับตอนท่านผสมมวลสาร สมเด็จท่านก็ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ ส่วนมากท่านจะให้ชาวบ้านช่วยนะครับผมให้ชาวบ้านช่วยผสมมวลสาร เพราะว่าพระมีเป็นหมื่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่หลักหมื่นสองหมื่นองค์นะครับ มีประวัตินะครับการสร้างท่านสร้างมาตั้งแต่ปี สองสามกว่าๆนั่นแหละครับ ไม่ใช่สองสี่นะครับประวัติของท่านเริ่มสร้างพระสมเด็จมาตั้งแต่ปีสองสาม สองพันสามร้อยกว่าๆนะครับจนถึงรัชกาลที่ห้านะครับผมอันนี้ประวัติมีจริงนะครับแต่ตัวในตัวผมไม่มีหรอกครับประวัติแต่ครูบาอาจารย์ผมมีนะครับ เล่าสืบทอดมา เนื้อฉ่ำฉ่ำนะครับออกฉ่ำนวลตานะครับ คล้ายๆกับ บางท่านบางท่านก็มองว่าคล้ายๆกับงานะครับออกคล้ายๆกับงา งาช้างนะครับเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นยุบเป็นย่นอย่างนี้เลยครับ รอยยุบรอยย่น ด้านหลังนะครับมันรอย ยุบย่นนะครับแล้วก็ มีน้ำตาลอมเหลืองมีเทาแกมขาว ก็แล้วแต่นี่ครับแล้วแต่กาลเวลานะครับผมเกิด พระเกิดจากการหดตัวนะครับของสภาพอากาศนะครับผม เห็นครูบาอาจารย์ที่ให้มาบอกว่าท่านบอกว่าพระชุดนี้นะครับได้ อยู่อยู่ในกล่องนะครับอยู่ ไม่ไม่ใช่ในกล่องครับผมคือพระไม่ไม่ได้ไม่ได้โดนแดดโดนฝนอะไรครับพระพระเก็บอย่างดีนะครับพระอยู่ในกุบรรจุกุนะครับผม บางกุก็น้ำท่วมก็จะออกมาอีกสภาพหนึ่งนะครับบางกุ ก็เก็บไว้ดีนะครับผมกุ บางกุก็อยู่ใน ที่หลบแดดหลบฝนนะครับพระพระก็จะไม่ สึกก่อนนะครับก็จะไม่เสียหายไปเยอะนะครับสภาพพระ องค์นี้ก็สมบูรณ์นะครับเนี่ยสมบูรณ์รอยปูไต่รอย ธรรมชาติเยอะแยะ กล้องไม่ค่อยชัดพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยชัด ดูด้านข้าง นี่ข้างข้างนะครับ โอ้ถ้าส่องในกล้องที่ทันสมัยนะครับที่ว่าเป็น พันพันเอ็กเนี่ยโอ้โห มวลสารจะออกมาสวยงามนะครับอันนี้เป็นกล้องผมใช้ สิบ เอ็กซ์ กล้องส่องธรรมดานะครับ กล้องส่องพระธรรมดา ไม่มีทุนซื้อเหมือนอย่างกับ ช่องอื่นเขาหรอกครับ <laughs> นี่ครับเห็นไหม คล้ายๆมีเม็ดนะครับเป็นเม็ดแร่ธาตุนะครับผมหรือว่าบางท่านก็เรียกเม็ดพระธาตุ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ สรุปแล้วก็คือเม็ดมวลสารนั่นแหละครับ ที่โผล่ออกมาจากหลุมจากบ่อก็เพราะว่าเกิดจากการกร่อนนะครับของ สภาพอากาศ ได้ทำให้พระกร่อนนะครับเป็นรอยยุบรอยย่นนะครับเห็นนะครับเห็นมวลสารที่โผล่ออกมานะครับตามร่องตามหลืบต่างๆสวยงามเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างเองนะครับไม่ใช่ว่าคนสร้างถ้าคนสร้าง สร้างยังไงก็ไม่เหมือนครับยังไงก็ไม่เหมือนของจริงนะครับผม ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับถึงจะสร้าง เหมือนยังไงก็ก็จะมีจุดที่มองให้ให้รู้เลยว่าอันนั้นไม่ไม่ใช่ธรรมชาติสร้าง ฝีมือมนุษย์สร้างครับ นี่ถ้าธรรมชาติสร้างจะออกมาแบบนี้ครับ อ่า นี่ครับ สวยงามครับผม สวยงามจริงๆครับองค์นี้ หนึบนุ่มนวลตา ออกคล้ายๆกับ มวลสารมีคล้ายๆกับมี ข้าวนะครับอาจจะเป็นข้าวสุกผสมด้วยหรือเปล่าที่ ครูบาอาจารย์บอกว่ามีพระนะครับ พระ หลายองค์นะครับหรือว่าเจ้าพระคุณสมเด็จท่านฉันข้าวไม่หมดท่านก็ ก็มา มาตากแห้งนะ ก็น่าจะตากแห้งไว้ก่อนแล้วครับถึงจะมาทำมวลสารได้ครับผม ก็จะมีมวลสารหลายอย่างนะครับ ผงปัทมังผงอิทธิเคผงลายสิงเห ปูนเปลือกหอย น้ำมันตังยิ้วบางท่านก็บอกว่าเป็น ผงไม้ผงก้านธูปผงธูปของท่านนะครับธูปที่ท่านใช้สวดมนต์ไหว้พระนะครับที่เหลือ ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่กรุครับบางกรุก็ มวลสารอันไหนที่พอหาได้ก็หาท่านก็จะหามาผสมผสานนะครับผม ในองค์พระแต่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติดีนะครับองค์นี้ครับ ดูคล้ายๆกับพระบิดๆไปทาง ขวามือเรานะครับหรือว่าซ้ายมือของพระหน่อยหนึ่งนะครับเป็นคล้ายๆกับบิดไปหน่อยหนึ่งเอียงหน่อยหนึ่งคล้ายๆกับพิมพ์โยนะครับ แต่ไม่ใช่พิมพ์โยแล้วครับอันนี้เกิดจาก แม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ที่กดลงไปนะครับผม สวยงามเป็นธรรมชาติครับแล้วก็พระไม่หนานะครับพระบาง พระบางก็มีน้ำหนักไม่ไม่หนักเท่าไหร่น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบามาก สวยงามครับ ท่านใดสนใจอยากเช่าหาบูชานะครับพิมพ์นี้ผมมีอยู่ สองสามองค์นี่แหละครับ สององค์สามองค์แต่เอ้ยไม่ใช่ พิมพ์นี้ผมมีอยู่ องค์เดียวครับแต่ที่ได้มาพร้อมกันมีอยู่ประมาณ หกเจ็ดองค์นี่นะครับประมาณเจ็ดองค์แปดองค์นี้มั้งครับเนี่ยประมาณแปดองค์กับองค์นี้นะครับผมสมเด็จนะครับ นะครับ แต่พิมพ์ลักษณะเอียงๆอย่างนี้ผมมีองค์เดียวนะครับ แต่ท่านใดที่สนใจเปิดเช่าหาบูชาก็อยากให้เช่าหาบูชาก็ ติดต่อมาได้นะครับผมทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับผม ครับสุดท้ายก็ขอให้พี่ๆเพื่อนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมาตรปรารถนานะครับผม ปีใหม่ไทยก็ผ่านพ้นไปแล้วครับขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ